ตอนบ้านตอนค่าย
อันนี้เป็นสะพานชมพะยูนใช่ไหมครับ
เด็กไทยใช่ครับ
ชื่อว่าสะพานหลีกภัย อ๋อครับ เขาให้ไปถึงไหนอะลูกรถ
ถึงนั่นเลยครับ
เออ
แต่เขาจะกำหนดเวลา
ไปจับนะ
คือหลังจาก4 โมงเย็นไปเนี่ยห้ามลำรถเข้าแล้ว แล้วก็เลิกตั้งแต่เช้าจนถึง 5 โมงห้ามลำเข้า
นี่ไอ้ นี่เราพูดไม่ได้นี่นะ โอ้
นั่นนะครับขอลูกไม้ครับที่เรา
นั่นเทลี่
คุณมันกี่ทีพัก
จะปิด
อ๋อนั่นเขาลูกนั้นนะ
นะ
นั่นที่เขาชมพะยูนใช่ไหมลูก
ใช่ครับ แล้วแต่เรือที่อยู่ตามนี้คือเรือดูพานักท่องเที่ยวดูยูน
อ๋อ
ที่อยู่หน้าเขา
ครับผม
เพราะว่าจะเจอที่นู่นน่ะเยอะสุดเพราะว่าตอนนี้ตรงเนี้ยเรือมันจะเข้าออกบ่อยครับเขาก็เลยไม่ค่อยเข้ามาถึงนี่
อืม
เนี่ยลบลบ
ไอ้ บ้านนี้เขาเรียกบ้านอะไรฮะชื่อบ้านเนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าบ้านครับ
หน้าบ้าน
อ่า
ไอ้ที่ท่าเรือขึ้นบ้านพร้าวนะ
ใช่ครับ
โอ้อันนี้ยาวยาว เกือบกิโลเลยเนี่ย
800ครับ
ไอ้ที่เขาระบายสียังไม่ถึงไงไหมลูก
ใช่ครับนั่นน่ะที่รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
อ๋อเขาไม่ให้เข้าไปแล้วรถใช่ไหมใช่ไหมนั้นโอเคโอ้
ใช่ครับ ต้องเดิน
อันนี้เป็นหอดูพยูนนะครับ
เขาจมอยู่
หอชมพยูนหอชมพยูนครับ
แต่รุ่นนี้ไม่ต้องไปเลยอะไรต้องไปดู
ส่วนเรือที่จอดอยู่แถวนี้เป็นเรือประมงทั้งหมด
อ๋อ
อ๋อ อาศัยว่าเป็นท่าเรือประมงไปด้วยเลยนะครับเนี่ยดีมี
เวลาน้ำลงครับน้ำมันลงเรือหัวมันตี
อ๋อ
เรื่องพวกนั้นนำเลย
เวลาน้ำลงน้ำลงเลยหอไปอีกครับอันนี้ตอนนี้น้ำขึ้นใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ตอนนี้น้ำกำลังลงครับ
กำลังลงแล้ว
ไม่มันจะแห้งเหมือนกับไอ้ทะเลอันดามันเนี่ยเหมือนกับหาดนพรัตน์แถวกระบี่แถวพวกนู้นเนี่ย
อ๋ออันนี้มีตีลีกที่ลีกกัน
นั่นแหละครับไปถึงขึ้นที่เราเห็นดำๆนั่นนะครับ
อ๋อ
คือถ้า
2559
เรามาแล้วน้ำยังไม่ขึ้นเราต้องโผล่ที่ขึ้นนั่นนะครับก่อน
โอ้ตายไม่เห็นแค่ด้วยนะเออเหมือนหาดนพรัตน์ธาดาแล้วเล่น
เราก็เดินขึ้นมา
เมื่อจะแล
กันนะ
อื
ไป
ม
เลย
สร้าง 2559 นะคะ
อืม
ที่จริงก่อนหน้า 2559ครับมันจะเป็นสะพาน
ก็มี มันจะมีอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ถาวรเท่านี้
ปูนแล้วก็คานไม้ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมกลับรถก่อนครับเดี๋ยว
ครับครับโอเคครับผม
โอ้นี่เดี๋ยวเรามาเรียกนะ
อันนี้โอกาสเห็นพยูนนี่ ก็น้อยใช่ไหมลูกน้ำไม่ดีด้วยยังไงครับลูก
ใช่ครับคือเขาจะไม่ค่อยเข้ามาถึงนี่ครับเพราะว่าเรือมันวิ่งเข้าออกบ่อย
อ๋อ น้ำตื้นด้วยนะลุงนะ
อ่า ตอนนี้น้ำมันลงแล้วครับ
โอเคครับผม สวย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 
แล้วเราเข้าสวนกันยังไงอ๋อมันมีทางหลีกตรงนั้นใช่ไหม
มันมีที่หลีกไม่มีทางหลีกครับ มีสีสันครับผม
ไอ้ตรงแนวเขานู่นนะครับน้ำมันจะลึก
อ๋อมันมีหญ้าทะเลตรงข้างๆนั่นแน่
ใช่ครับตรงนั้นน่ะหญ้าทะเลมันสมบูรณ์
เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปชมชั้นบนกันนะครับ
น้ำเอง เหมือนกับไป เหลียงเขาเรียกเหลียง
นี่ถ่ายจากชั้นที่ 4นะครับ
ชะมัดญาติ ถึงชะมัดญาติ
เขานี้ปีนขึ้นไปดูพยูน ข้างล่างจะน้ำลึกพอเหมาะกับพยูนอยู่แล้วก็มีหญ้าทะเลนะครับ
เนี่ยไงนั่นอ่ะ
ใช่ครับบ้านหลังนั้น
โอ้หลังนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นที่พักของ
อ๋อ
หลังไหนครับ
นี่ไอ
ทั้งสองหลังเลยครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
นั่นไง
คือตอนที่พยูนที่ชื่อมาเรีย
ตอน
มาเรียมน้อยมาเรียมน้อย
ใช่ครับก็มาดู
มาเรียหรือมาเรียม
มาเรียม
มาเรียมมอมารอเอียมอเรียมมา
มาเรียม อ๋อบ้านสองหลังนั้นใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เรียมอ่ะ
ทั้ง หน่วยพิทักษ์ป่าทั้งอุทยานทั้ง
ช่วยกันนะ
ศูนย์กลางก็คือพักอยู่ที่นี่
อืม
มันก่อนจะตายมันเคยตื้นหลายครั้งเลยครับ เคยตื้นมันเคยตื้นอยู่ตรงนู้นสองครั้ง คือที่นี่เขาเลี้ยงระบบเปิดนะครับมันไม่ได้เป็นระบบปิด
อืมอันนี้ขึ้นมาชั้นบนสุดชั้น 5 นะครับ
คือปล่อยให้เขา แล้วพอตอนเช้ามาก็อย่างเงี้ยครับ คือตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็เล่นไป คือพยูนนะมันมีสองสาเหตุที่ตายหนึ่งเคยตื้นกับสองติดอวนของชาวบ้าน แต่ที่นี่ตอนนี้ที่นี่เขาห้ามทำอวน
นั่นเลยที่ใช่ตรงนี้
อยู่รอบรัศมีที่เกาะ
อันนั้นรับ
ติดอวนชาวบ้านด้วยนะ
ชาวบ้านก็กลับมาครบเนี่ยเรือเต็มสะพานนี้เลย
อ๋อนี่เรือประมงอย่างเดียวนะตรงนี้นะครับ
คือตอนนี้ยังไม่ค่อยกลับมาเพราะว่าเขาจะกลับมาช่วงบ่ายๆเนี่ยนะครับออกเช้า
ครับ ครับ
บ่ายกลับ
9 พฤษภาคม 2565 ครับ สะพานหลีกภัย หอชม พยูน เกาะลิบง กันตังจังหวัดตรังครับ ตอนนี้เราอยู่บนชั้น ที่ 5 ของหอชมพยูนนะครับ มองเห็นบ้านมาเรียม